สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมในเมืองอีกรอบนึงนะคะ วันนี้เดินไปเรื่อยเปื่อยค่ะ ก็เหนื่อยก็พักนะคะ ไปหาทานข้าวกันวันนี้นะคะ เจอกันค่ะ วันนี้มาหา
มาค่ะ มา
แม่ค้านะคะ แม่ค้าขายลอตเตอรี่ค่ะ
แม่ค้าขายลอตเตอรี่ค่ะ
อืม นางขายลอตเตอรี่ขายทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องค่ะ
นางมาเลยค่ะ
ตัวเปิดโชว์ดูสิ เนี่ยดูสิลอตเตอรี่ดูดูนางสิ
หุ่นยนต์
เนี่ย
นางแผงนางจินตนาการร้อยล้าน
เห็นไหม ที่เยอรมันก็มีลอตเตอรี่ขายพี่น้องมึงดู
ค่ะ นางจินตนาการร้อยล้าน
ปังมาก อืม ดูสิ ด
สีลิปสติกโอ้โหแม่งถูกใจ
ูดู ดูสิพี่น้อง ใครต้องการอันไหนเลือกเอานะคะ เลือกเอาเลยค่ะ เลือกได้
<laughs>
งวดนี้ฉันชอบหกนะจ๊ะ ระวังหกนะจ๊ะ
เอาแล้วทำไมไม่บอก
หก หกศูนย์
ให้มันดับอะไรอ่ะ
หกศูนย์นะจ๊ะ ดับแปดล่างค่ะ
อ้าวงั้นมันมาตรงแล้วล่ะมีคนบอก
อื ม อืมอืม ดับแปดนะจ๊ะ งวดนี้นะคะ อุ๊ย การพนันไม่ได้ ลง YouTube ไม่ได้
เอานี่ดังไปลง YouTube เหรอคะ
ผิดกฎจ้ะ
อ้าวตายละ
อืม ทำไมหรอ ดูสิ
ไม่ฉันก็เห็นมีคนลงอยู่ใน YouTube อ่ะ
ลงอยู่ใช่ไหมอืม
อืม ของฉันน่ะรู้ป่ะว่าตอนฉันทำอย่างเงี้ยฉันไม่เปิดเพลงปิดไปแล้วเพจเพจฉันนะอย่างนั้นอะ
เปิดใหม่สิ
นะ
เปิดใหม่
ไม่เปิดแล้วมันมีสามเฟสมันปิดไปไปเฟสหนึ่งก็เหลือสองเฟสดีแล้ว
เอาเหรอ อืม ไปหากินข้าวกันเถอะ วันนี้เราจะกินอะไรดีจ๊ะเพื่อนสาว
<laughs>
<laughs>
แล้วมาบ่นว่าแบตจะหมดนาง
ฮะ เออ ใช่ หมดแบตจะหมดจริง
วางเดี๋ยวนี้ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายรูป
ขอขอ